สวัสดีครับสวัสดีนะฮะทุกท่าน หลังจาก ให้ปุ้ยทาสีแล้วเนาะ คิดว่า มัน งานมันช้าทุกท่านเดี๋ยวผมคงต้อง พ่นเอาดีกว่านะครับพ่นสีเอาดีกว่านะครับ ก็เลยไปซื้อสีมาพ่นเลยง่ายๆเลยทุกท่าน มันใช่ไหมเนี่ยทำไมมันออกม่วงๆเนี่ย เขาต้องการสีช้ำๆนะจ๊ะ อ๋อใช่ใช่ใช่ โดนฝุ่นวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฝุ่นกระเด็นฝุ่นกระเด็นนะฮะ ย้ายที่พ่นก่อน ไว้บนรถก่อนนะครับเอารถออกก่อน ไม่ได้ แรงสเปรย์มันถูกเธอ
ฉีกรัง
ไม่ นี่ มานี่หน่อย มาช่วยฉันด้วยจ้าเธอจ้า มา
สวัสดีค่ะ
เอาวางไว้บนนี้เลย
แบบนี้
มานี่ หาม นี่ไงวางไว้ ไม่ไหลใช่ไหม ถ้าไหลนี่ ช่วยกันใจเย็นใจเย็น มันหนักเอา มา เปลี่ยนแผนนะฮะเมื่อกี้วางกับพื้นแล้วรู้สึกว่าฝุ่น ที่เรา ฉีดแล้วมันจะฟุ้งขึ้นมา ขดันไป ดันนะ
หาอะไรค้ำดีกว่า
คำไหนคำข้างหน้าป่ะเอาคำนะเดี๋ยวคอยพ่นต่อ อ่ะทุกท่านมา เห็นไหม ย้ายมุม ทีนี้เราก็แบบนี้ก็ดีนะเข็นไปตากแดดก็ได้ <laughs>
กันมันเงือก
นี่แหละ เหม็น ล้อเราก็เปื้อนหมดไม่เป็นไรนะ
ทาสีล้อเลย
พ่นล้อเลยอ่ะ
ใช่
นี่ได้ง่ายอยู่เห็นไหม ไปเห็นเจ้านั่งก้มเมื่อยก้มเมื่อยข้อยก็เลยอีโตนเจ้า
นี่เร็วกว่าอีก
<laughs> แหมนี่
ล่ะ
สบายเลยฮะทีนี้
ถ้าทาจางๆมันออกสีม่วงเนาะ
เดี๋ยวพ่นอีกรอบหนึ่ง อีกรอบสองรอบนั่นแหละ
อืม
จนกว่ามันจะเข้มตามที่เราต้องการ
เนี่ยง่ายกว่าอีก แล้วสีแบบ เนียนเลยไม่ต้องไปคลุกคลุกคอน
พ่นเป็นไหมนี่
โอ้อย่าเลย
นี่ไง นี่พ่นไปพ่นมาแบบนี้ เพราะว่ามันยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะเนี่ย ยังเชื่อมไม่เสร็จเลย พรุ่งนี้เราจะไปติดตั้งกันแล้วนะต้องเอาให้มันจบวันนี้นะจ๊ะ เธอ
เธอจะไม่พ่นสีออกหมดเลยดูดิ
ค่อยๆกดนี่ เห็นไหม เธอก็เป็นลูกมือเธอก็ต้องฝึก เจ้าเป็นหลายอย่างข่อยก็สิสบายข่อยก็สิได้เฮ็ดแนวอื่น เห็นบ่ ไม่ใช่ว่า รอแต่ข่อยพอรอแต่ข่อยแล้วมันก็งานมันทีนี้ก็ มันก็เดินช้าไง
เช็คเช็คเช็ค
ต้องเขย่าเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันให้สีมันแตก
อะไรให้สีแตกอีก
ลงมา
ตรงนี้ โอ้
มันจะไม่เสร็จก็เพราะลีลาเยอะนี่แหละ <laughs> ถ้าเขย่าธรรมดาเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
วันนี้
อ๋อ เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพลิก อีกฝั่งหนึ่ง ระวังโดนล้อนะ
โอ้ย <laughs> ยังมีอีกเนาะมุก3 บาทเนาะ
คนละบาท2 บาทพอ
<laughs>
ช่วยกันคำเดียวก็ดีเองแหละ เผื่อได้ดีดังการเป็นตลกไง
มุกแป๊กพันนี่จะดังได้ยังไง
ไว้ดูตอนเสร็จก็ได้ ในตัวแรกเสร็จยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเราไปรับชมกันคลิปหน้าต่อเนาะ
กี่นาทีแล้ววะ
ตอนนี้ได้7แล้วจะ8แล้ว
ไป เพราะว่าถ้าต้องไปรอตอนเสร็จก็ได้สักตัวหนึ่งให้โชว์ดูว่าสีที่เราต้องการที่แท้จริงอ่ะ มันสวยงามขนาดไหน
บายโอเคเดี๋ยว เนาะโอเคค่ะ
ทุกท่าน นี่ครับเรียบร้อยสำเร็จนะฮะไป1อัน2อันนะฮะตอนนี้เสร็จไปแล้ว2ชิ้นนะฮะสำหรับการเก็บสีเนาะ ก็ เรียบร้อยสวยงามเลยนะทุกท่าน พร้อมนำไปติดตั้งเนาะนะครับนะ ในวันพรุ่งนี้น่าจะติดตั้งได้นะฮะ วันนี้ก็พ่นสีไปแล้ว2นะครับอีกอันหนึ่งก็ เชื่อมยังไม่เสร็จนะฮะทั้งหมดต้องการ4นะฮะตอนนี้ได้ไปแล้ว คือสมบูรณ์เลย2นะครับเหลืออีก2อีกอันหนึ่ง ยังไม่ได้เชื่อมไว้เจอกันคลิปถัดไปฮะคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับผม